ใหญ่กว่าไข่ดาวนิดนึง เวลาคุยงานเพื่อนก็จะบอกว่าหันหน้ามาได้ไหมไม่อย่าหันหลังมาคุยงานอะไรประมาณอย่างนี้ ก็จะโดนแซวจี้ใจฉันเหลือเกิน ชื่อเนทค่ะ อายุ สี่สิบสี่ แล้วค่ะ แล้วก็น้ำหนัก สี่สิบสาม ค่ะ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ค่ะ อ่าทำน้องนมค่ะ โมติว่าค่ะ ขนาด สามร้อยห้าสิบห้า ซีซี นี่ครบ หก เดือนแล้วค่ะ ประทับใจมากค่ะ ชอบมาก เพราะว่าแต่งตัวง่ายขึ้นนะคะ สนุกขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นในการแต่งตัวค่ะ ชอบมาก เป็นคนชอบสไตล์ออกแนวเซ็กซี่อะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างนี้ก็ใช่ค่ะ ชอบ คุ้มค่ามากค่ะ คิดถูกแล้วที่แบบมาเสริมอะไรเงี้ยค่ะ เนื่องจากว่าเป็นคุณแม่แล้วเนาะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของเนื้อนมไม่ค่อยมี แล้วก็มีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยด้วยค่ะ ขาดความมั่นใจ สิบ กว่าปีเลยค่ะ นานมาก แต่งตัวก็ไม่มั่นใจค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างชอบแต่งตัว ขาดความมั่นใจมาก ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ ที่เพิ่มความมั่นใจให้ แล้วก็มีความสุขมาก สนุกมากในการแต่งตัวค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สาวๆนะคะ ท่านไหนที่แบบว่าเริ่มมองหาหรือว่าศึกษาในการทำหน้าอกนะคะ ขอแนะนำเลยที่คิวคลินิกแห่งนี้นะคะ เพราะว่ามีคุณหมอที่เชี่ยวชาญนะคะ เฉพาะทาง แล้วก็มีทีมงานที่ดูแลเราอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มาทำเถอะค่ะ เพิ่ม เพิ่มความมั่นใจ เพิ่มความสวยให้เรามากขึ้นค่ะ